สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา ชมบอนสีตอนห้าโมงเย็นนะคะ ห้าโมงเย็นกว่าๆแล้วค่ะแต่ว่ายังมีแดดอยู่ค่ะบ้านเรายังแดดแรงอยู่นะคะ วันนี้ลมแรงมากๆเลยค่ะ ก็เลย แอบเปิดตู้ตอนลมๆนี่แหละนะคะ ลม กระโชกแรงจริงๆเนี่ยทั้งวัน ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วด้วย ต่อเนื่องกันมาสองสามวันแล้วค่ะ วันนี้มา ชมบอนสีตอนห้าโมงเย็นค่ะ ห้าโมงเย็นได้แต่ก็มีแดดแรงอยู่ค่ะ แดดยัง ส่องตู้บอนเราพอดีเลยนะคะ แดดตอนเย็นค่ะ ตอนเย็นก็ มีแดดแล้วก็แสงกำลังสวยอยู่เหมือนกันนะคะ ก็เลยมา ชมบอนสีบ้านเราตอนเย็นค่ะ ตอนเย็นก็แดดสวยอยู่ค่ะแดดแรงมันแดดแรงสักนิดหน่อยนิดนึงค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวก็คงจะอ่อน แรงไปตอนสักครู่นะคะ มาดูบอนสีนางรากษสของเราค่ะ นี่เขาก็หันหน้า สู้แดดนะคะ แดดมาทางทิศตะวันตกเขาก็หันมาทางแดดพอดีเลยค่ะ แข็งแรงดีอยู่นะคะนางรากษส ก้านแข็งแรงค่ะ แล้วก็นารีบูรพานะคะ อีกต้นหนึ่งทิ้งใบหมดแล้วเหลือใบเดียวใบนี้ค่ะเราให้เขาทิ้งใบไปเองนะคะ เราก็จะให้เขาขึ้นมาใหม่โดย ธรรมชาติของเขาค่ะ เห็นเขาแข็งแรงอยู่ใบ ใบใบก้านแข็งแรงเราก็ไม่ไม่ตัดใบเขาทิ้งนะคะปล่อยให้เขา ทิ้งใบไปเองตามธรรมชาติของเขาค่ะ รวมทั้ง สองฝั่งโขงเหมือนกันนะคะยังไม่ทิ้งใบค่ะ ยังไม่มียังไม่ทิ้งใบแต่ไม่มีหน่อมีไม่มีไม่มีหลอดใหม่แล้วค่ะ เราก็รอให้เขาทิ้งใบของเขาไปเองนะคะ รวมทั้งพรรณดาวต้นนี้ค่ะกำลังดูดี พรรณดาวกำลังเริ่มจะดูดีแล้วนะคะดู จะเริ่มเป็นสาวแล้วค่ะสำหรับพรรณดาวของเราค่ะ นี่ก็คือมัคควานรังสรรค์นะคะ กำลังเป็นผู้เป็นคนให้เราแล้วค่ะมัคควานรังสรรค์ค่ะ ศรีเบ็ญจรงค์ค่ะ แดงอยู่ใบเดียวนะคะ ใบที่สองมาก็แดงนิดหน่อยแค่นี้เองค่ะ คอยลุ้นว่าจะมีใบที่สามแดงบ้างไหมนะคะ ลูกของท้าวรำไพค่ะ ลูกของท้าวรำไพมีอยู่ต้นเดียวที่เราแยกหน่อมานะคะดูเขาก็แข็งแรงดีอยู่ค่ะ แยกหน่อมาเขาก็กัดสีเลยนะคะ ดู อะไรนะเนี่ย เจ้าจักรพรรดิค่ะ กำลังโตวันโตคืนอยู่นะคะ รวมทั้งชินบัญชรต้นนี้ค่ะ เล็กๆสุดแต่ก็มีหน่อ มีมีหลอดใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะ ชินบัญชรเขาเลี้ยงง่ายค่ะ เขามีใบใหม่ตลอดเวลาอยู่เหมือนกันค่ะ หลวงราชเสน่หาค่ะหลวงราชเสน่หายังไงก็ไม่ได้เกินสองใบค่ะ สองใบนานแล้วนะคะ หลอดใหม่ยังไม่มีมาเลยค่ะหลวงราชเสน่หา เลี้ยงยากจริงๆนะคะนานนมแล้วก็ได้แค่นี้เองค่ะ รวมทั้งทศกัณฐ์นะคะเหลือสองใบแล้วทศกัณฐ์ต้นแม่ค่ะ เหลือสองใบแล้วนะคะ ใบนอกนั้นก็ทิ้งใบไปแล้วค่ะ หนุมานอมพระพลาค่ะ พอแยกหน่อไปแม่เขาก็โทรมไปนิดหนึ่งนะคะหนุมานอมพระพลา แต่ว่าก็ยังแข็งแรงอยู่ ดูบอนสีตอนเย็นๆนะคะ ลมก็แรงๆค่ะ เราเปิดบอนสีท้าลมหนาวเลยค่ะ ลมแรงก็จริงแต่ไม่หนาวนะคะ ลมแรงมากแต่ไม่มีหนาวค่ะไม่หนาวเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและให้กำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ